ครูพงษ์ศักดิ์จันทรุกขาเป็นครูเพลงผู้แต่งเพลงดังๆฝังแน่นในดวงจิตของลูกอีสานนับล้านล้านดวงเช่นเพลงอีสานบ้านของเฮาหรืออีสานบ้านเฮาซึ่งได้รับการยกย่องว่าเป็นเสมือนเพลงชาติชาวอีสาน
หอมดอกผักกระแยงยามฟ้าแดงทำลงมา แอบแอบเขียดนาร้องยามฟ้าห้องหวนหวนเขียดโมเขียดหาคำเหมือนหมอลำพากันมวน เมฆดำลอยปั่นป่วนฝนตกมา สู่ อีสาน
ผลงานยอดนิยมอื่นๆของท่านก็เช่นเพลงรอรักใต้ต้นกระโดน
มองนั่งมองดูต้นกระโดน
สารวันรำวงสาวอุบลรอรักทุ่งรักตะวันรอนที่หนองหานมนรักแม่น้ำมูลด่วนบขส.เป็นต้นนอกจากแต่งเพลงลูกทุ่งแล้วครูพงษ์ศักดิ์ยังมีความสามารถเขียนบทและกำกับภาพยนตร์ภาคหนังและสร้างสรรค์บทเพลงธรรมะจัดกิจกรรมเพื่อช่วยจรรโลงพุทธศาสนาผ่านลานบ้านลานธรรมนานนับเกิน10 ปีอีกด้วยอาจารย์สัมพันธ์พัทลุงได้เรียบเรียงประวัติสุดยอดครูเพลงจากแดนอีสานไว้ดังนี้ครูพงษ์ศักดิ์จันทรุกขามีชื่อเดิมว่าสงครามจันทรุกขาเกิดเมื่อวันที่ 21 ธันวาคม ปี 2479 ที่อำเภอโขงเจียมปัจจุบันเปลี่ยนเป็นอำเภอศรีเมืองใหม่จังหวัดอุบลราชธานีเข้ากรุงเทพครั้งแรกไปเป็นเด็กวัดอยู่กับหลวงพี่ที่วัดสุทัศน์เทพวรารามใกล้ๆกับเสาชิงช้าอาศัยอยู่คณะ7บังเอิญช่วงหนึ่งครูสุรพลโทนวนิกครูเพลงชื่อดังได้ไปบวชที่วัดสุทัศน์และจำพรรษาอยู่ที่คณะ7จึงได้รู้จักกันพระสุรพลเห็นหนุ่มพงศักดิ์มีแววกวีแต่งเพลงเป็นจึงฝากให้ไปอยู่กับกองถ่ายของเสน่ห์โกมารชุนซึ่งขณะนั้นกำลังถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องแม่นาคพระโขนงโดยมีครูรังสีทัศนพยัคฆ์เป็นผู้กำกับเนื่องจากเสน่ห์โกมารชุนเป็นนักร้องประจำวงดนตรีบางกอกชาชาชาที่มีสมพงษ์วงรักไทยและชุติมาสุวรรณรัตน์เป็นหัวหน้าวงและยังทำงานอยู่ในสายภาพยนตร์เหมือนกันยามว่างจากงานกองถ่ายหนุ่มพงศักดิ์จึงมีโอกาสได้ไปเดินสายกับวงบางกอกชาชาชาด้วยทำให้ได้รู้จักกับนักร้องใหม่ในวงซึ่งตอนนั้นใช้ชื่อว่ารุ่งเพชรลูกเพชรแต่ชื่อจริงของเขาก็คือสมนึกนินเขียวซึ่งในเวลาต่อมาก็คือไพรวันลูกเพชรนั่นเองหนุ่มพงศักดิ์ได้มอบเพลงดาวบ้านนาที่แต่งเอาไว้ให้ไพรวันไปร้องหน้าเวทีพอวงบางกอกชาชาชายุบวงไพรวันลูกเพชรก็ไปอยู่กับวงสุรพลสมบัติเจริญและได้นำเพลงดาวบ้านนาไปร้องบันทึกเสียงจึงถือว่าเพลงนี้เป็นเพลงแรกที่นักเพลงหนุ่มนามว่าพงศักดิ์จันทรุกขาได้รับการบันทึกเสียงแต่เพลงนี้ยังไม่ดังนักต่อมาหนุ่มพงศักดิ์ได้นำเพลงไปเสนอครูมงคลอมาตยกุลที่สำนักงานวงดนตรีจุฬารัตน์ข้างวัดโบสถ์สามเสนครูมงคลรับไว้หนึ่งเพลงคือเพลงฮักเจ้าบ่คลายและมอบให้ปองปรีดาร้องบันทึกเสียง
โอ้ละเนออ้ายควรให้เจ้าไป งถึงตัวจะไกลใจฟังอ้ายก็ยังหากเจ้าผูกพัน
ปรากฏว่าเพลงนี้ได้รับความนิยมถือเป็นเพลงดังเพลงแรกของครูพงษ์ศักดิ์จันทรุกขา ต่อมาพนมนพพรนำมาขับร้องใหม่อีกครั้งราวๆปี 2509 ในปี 2509 หนุ่มพงษ์ศักดิ์มีโอกาสได้รู้จักกับไวพจน์เพชรสุพรรณในสมัยที่ยังเป็นนักร้องอยู่วงดนตรีรวมดาวกระจายของครูสำเนียงม่วงทอง ซึ่งตอนนั้นไวพจน์พักอยู่บ้านของชุติมาสุวรรณรัตน์แถวโพสามต้น ฝั่งธนส่วนครูพงษ์ศักดิ์เช่าบ้านอยู่ในซอยเดียวกัน ตอนกลางวันก็ไปทำงานที่บ้านของชุติมา หลังจากนั้นให้หลังประมาณ 2 ปีในปี 2511 ขณะนั้นไวพจน์เพชรสุพรรณตั้งวงดนตรีเป็นของตัวเองแล้ว ส่วนครูพงษ์ศักดิ์ได้ไปพากหนังอยู่กับสายหนังเฉลิมวัฒนาโคราช และรับพากหนังทั่วไปทางภาคอีสาน โดยใช้ชื่อในการพากว่าเทพสงคราม วันหนึ่ง ขณะที่พากหนังอยู่ที่โรงภาพยนตร์ใต้ฟ้าจังหวัดอุบลราชธานีไวพจน์ได้นำวงดนตรีไปแสดงด้วย จึงได้เจอกันอีกครั้ง ไวพจน์จึงขอเพลงจากครูพงษ์ศักดิ์ ครูพงษ์ศักดิ์จึงได้มอบเพลงให้2เพลง คือเพลงสาวคนโก้กับสารวันรำวง หลังจากไวพจน์นำ2เพลงนี้ไปบันทึกเสียง ปรากฏว่าโด่งดังอย่างรวดเร็วทั้ง2เพลง โดยเฉพาะเพลงสารวันรำวงโด่งดังมากๆ
เตี้ยลงสารวันเตี้ยลง เตี้ยลงสารวันเตี้ยลง เตี้ยลงหน่อยสารวันเอ้ย
แผ่นเสียงขายดีแบบถล่มทลายผลิตแทบไม่ทันในห้วงปี 2511 ถึงปี 2512 ทำยอดขายแผ่นเสียงสูงสุดถึง 70,000 แผ่นนับเป็นสถิติสูงสุดในวงการแผ่นเสียงไทย หลังจากเพลงดังครูพงษ์ศักดิ์ก็เข้าสู่วงการเพลงอย่างเต็มตัว ต่อมามีโอกาสได้เข้าร่วมอยู่ในกลุ่มนักแต่งเพลงที่มีชื่อเสียงในยุคนั้น เช่น ครูไพบูลย์บุตรขัน ครูประดิษฐ์อุตมัง ครูสุรินทร์ภาคสิริ ครูสงเคราะห์สมรรถภาพงศ์มีโอกาสแต่งเพลงประกอบภาพยนตร์มากมายหลายเรื่อง เช่นเพลงบัวหลวงเมืองอุบล สาวเมืองอุบล ร้องโดยไพรวัลย์ลูกเพชร และบุปผาสายชน ในภาพยนตร์เรื่องชาติลำชี เมื่อปี 2512 เพลงรักร้าวหนาวลม รักลาอย่าเศร้า ร้องโดยบรรจบเจริญพร และผ่องศรีวรนุชในภาพยนตร์เรื่องมนต์รักลูกทุ่ง เมื่อปี 2513 เพลงดอกคูณโรยในภาพยนตร์เรื่องมนต์รักจากใจ หลังจากนั้นก็ได้แต่งเพลงประกอบภาพยนตร์อีกหลายเรื่องจากการที่ครูพงษ์ศักดิ์จันทรุกขาได้ติดตามครูรังสีทัศนพยัคฆ์โดยตลอดจึงมีโอกาสได้ฝึกฝนเรียนรู้งานภาพยนตร์เกือบทุกด้าน เริ่มจากการเปิด background หนัง ต่อมาก็ฝึกพากย์ยามนักพากย์ขาดก็ได้พากย์แทน จนเป็นนักพากย์ตัวจริงในโอกาสต่อมา จากนั้นก็ฝึกเขียนบทภาพยนตร์กำกับภาพยนตร์ ถือได้ว่าครูรังสีถ่ายทอดวิชาด้านภาพยนตร์ให้ครูพงษ์ศักดิ์จนหมดไส้หมดพุงจนถึงปี 2519 บริษัทดวงกมลมหรสพโดยคุณกมลกุลตังวัฒนาได้สร้างภาพยนตร์เรื่องมนรักแม่น้ำมูลเป็นภาพยนตร์เพลงจึงได้มอบความไว้วางใจให้ครูพงษ์ศักดิ์จันทรุกขาเป็นผู้เขียนบทและกำกับการแสดงและฝีมือของท่านก็ทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้ทำรายได้เกินหลักล้านถือเป็นความสำเร็จกับงานภาพยนตร์เรื่องแรกต่อมาดวงกมลมหรสพก็ได้ให้ท่านเขียนบทและกำกับอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องลูกทุ่งเพลงสวรรค์เป็นภาพยนตร์เพลงอีกเหมือนกันและก็ประสบความสำเร็จอีกเรื่องต่อมาครูพงษ์ศักดิ์ได้ลงทุนสร้างหนังเอง2เรื่องคือเรื่องกล่องข้าวน้อยฆ่าแม่โดยให้ปิยะตระกูลราชและวาสนาสิทธิเวชเป็นนักแสดงนำความยอดเยี่ยมของภาพยนตร์เรื่องนี้ทำให้ได้รับรางวัลส่งเสริมเยาวชนดีเด่นต่อมาท่านได้สร้างหนังอีกเรื่องซึ่งเป็นเรื่องสุดท้ายคือเรื่องมนรักลำน้ำพองโดยให้พอเจตแก่นเพชรและฤทัยรัตน์อมตะวานิชเป็นนักแสดงนำหลังจากนั้นท่านก็วางมือจากวงการภาพยนตร์ในด้านการแต่งเพลงครูพงษ์ศักดิ์จันทรุกขาได้แต่งเพลงไว้ราวๆ700เพลงมีเพลงดังมากมายนอกเหนือจากที่กล่าวข้างต้นก็มีเพลงโฉมนางนางกวักมหาเสน่ห์ถล่มหัวใจแค่ด้วยหรือน้องดอกอ้อริมโขงเป็นต้นราวๆปี 2548 แพทย์ตรวจพบว่าครูพงษ์ศักดิ์เป็นถุงลมโป่งพองท่านจึงรักษาตัวเรื่อยมาควบคู่ไปกับการทำงานเพื่อสังคมอย่างหนักนั่นก็คืองานลานบ้านลานธรรมซึ่งเป็นการเปิดลานบ้านของท่านให้ชาวบ้านและนักเรียนมาฝึกอบรมธรรมะทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติโดยส่งเสริมให้เรียนรู้หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าท่านจัดทำหนังสือธรรมะและซีดีเพลงธรรมะและพาชาวบ้านได้ฝึกทำสมาธิเจริญภาวนาทำจิตใจให้สงบด้วยทุกปีเมื่อมีงานส่งเสริมพระพุทธศาสนาที่ท้องสนามหลวงกรุงเทพไม่ว่าจะเป็นวันมาฆบูชาวิสาขบูชาอาสาฬหบูชาครูพงษ์ศักดิ์จะพาชาวคณะลานบ้านลานธรรมมาจัดกิจกรรมร่วมด้วยเสมอถึงแม้สุขภาพร่างกายของท่านจะไม่ค่อยแข็งแรงก็ตามจนเมื่อปี 2555 เป็นต้นมาอาการของท่านแย่มากกว่าเดิมหายใจไม่สะดวกจนแพทย์ต้องมอบถังออกซิเจนมาให้ท่านใช้ที่บ้านและต้องให้ออกซิเจนทุกวันแต่ท่านก็ยังเปิดลานบ้านลานธรรมเพื่อให้ชาวบ้านและนักเรียนได้ทำกิจกรรมอยู่ตลอดในที่สุดท่านก็จากไปอย่างสงบฟ้าค่ำของคืนวันที่ 1 กันยายน ปี 2558 ที่จังหวัดอุบลราชธานีคล้ายพาความโศกเศร้าแผ่ซ่านกระจายทั่วเมืองไทยเมื่อครูพงษ์ศักดิ์จันทรุกขาศิลปินแห่งชาติได้เสียชีวิตเมื่อเวลา 19:10 น.ที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์จังหวัดอุบลราชธานีหลังจากญาตินำตัวส่งโรงพยาบาลเมื่อ3วันก่อนหน้านี้คือวันศุกร์ที่ 28 สิงหาคม ปี 2558 ด้วยอาการทางหัวใจท่านจากไปอย่างสงบในวัย 79 ปีนับเป็นความสูญเสียครั้งใหญ่อีกครั้งของวงการเพลงลูกทุ่งนักฝันเลือดอีสานชาวอีสานและคนรักเสียงเพลงทั่วไปอย่างไรก็ตามผลงานของครูพงษ์ศักดิ์จันทรุกขาศิลปินแห่งชาติจะยังคงขับขานอยู่ในใจผู้ฟังแฟนเพลงตราบนานแสนนาน
หอมดอกผักกระแยงยามฟ้าแดงคำลงมาแอบแอบเขียดนา ร้องยามฟ้าห้องหวนหวน
ขอขอบคุณอาจารย์สัมพันธ์พัทลุงที่เอื้อเฟื้อข้อมูลให้เรานำมาเล่าขานสืบต่อตำนานเพลงขอบคุณมากครับ